สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการคิดคะแนนวิชา แกดภาษาไทย หรือที่บางคนเรียกว่า แกดเชื่อมโยงนะครับ วิธีการคิดคะแนนก็ไม่ยากครับ ปกติเวลาเราสอบ แกดภาษาไทยมันจะมี สอง บทความใช่ไหมครับ สอง บทความนี้จะมีจำนวนคำตอบเท่าไหร่ เวลาเรานับเราจะดูจากตรงนี้ ที่เราเขียนนะครับ เราก็นับว่าเราตอบไปกี่คำตอบ สมมุติว่า สิ่งนี้คือคีย์ที่ถูกต้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ คำตอบ นับทั้งสองบทความเอามารวมกัน แล้วเราจะได้ค่านี้ครับผม สูตรก็คือ คะแนนต่อหนึ่งคำตอบ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วยจำนวนคำตอบรวมกันทั้งสองบทความ เมื่อกี้ที่เรานับ สมมุติว่าเมื่อกี้เรานับได้ สิบสี่ ใช่ไหม สิบสี่ แล้วบทความที่สองเรานับได้ สิบหก คำตอบ หารกันเสร็จสับปุ๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็ได้คำตอบเป็น ห้า คะแนน นั่นหมายความว่าคะแนนต่อหนึ่งคำตอบจะเท่ากับ ห้า คะแนน เวลาเราตอบถูกหนึ่งที่เราจะได้คะแนนเก็บไว้ให้อุ่นใจ ห้า คะแนน เดี๋ยวเรามาดูว่าคะแนนเราจะคิดกันอย่างไร สมมุติว่าข้อนี้ อ่าดูข้อนี้กัน ข้อนี้เขาตอบว่า ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ห้า เอฟ สิ่งนี้คือคีย์นะครับ สมมติว่านี้ข้อนี้คือข้อถ้าถูกเราตอบ ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เอฟ แต่เราตอบไป ศูนย์ สาม เอ อย่างเดียว นั่นหมายความว่าเราถูกในข้อนี้ถูกต้องไหมครับ เราจะได้ ห้า คะแนนครับ ทั้งที่จริงๆแล้วมันควรจะได้เต็มทั้งหมดกี่คะแนน สิบ คะแนนใช่ไหม อ่ะเราเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวอีกคนนึง ตอบคำตอบนี้ว่า ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ห้า เอฟ ตอบ complete เลย แบบนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบ แล้วเด็กอีกคนหนึ่งล่ะ เด็กคนหนึ่งดันตอบว่า ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ห้า เอฟ และ ศูนย์ หก เอ ตรงนี้ได้ ห้า คะแนน ตรงนี้ได้ ห้า คะแนน เพราะตอบถูก สอง อันนี้ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้สทศมีกฎว่าถ้าเราตอบผิด เราจะถูกหัก ตำแหน่งละ สาม คะแนน นั่นหมายความว่าในข้อข้อนี้นะครับ เด็กคนนี้จะได้เพียง สิบ ลบ สาม เหลือ เจ็ด คะแนนครับ โดนหัก อ่ะดูอีกดูต่อไป สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งตอบผิดเละเลยนะ อ่ะ ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ห้า เอ ไม่ตรงเห็นไหม อันนี้เขา F นี่เราตอบ A ศูนย์ หก เอ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด เอ ตอบเกินด้วย เนาะ อ่านี่ ข้อแรกนี้เท่าไหร่ บวก ห้า อันนี้ผิดใช่ไหม นี่ผิดเราลบสามนะ นี่ก็ผิด เพราะมันไม่มีคำตอบนี้ ลบสาม ลบสาม ตามความเป็นจริงมันควรจะได้เท่าไหร่ ห้าลบเก้าเหลือ ลบสี่นะ แต่สทศบอกว่าถ้าติดลบแบบนี้เขาจะไม่หักข้ามข้อ ดังนั้นข้อนี้ถือว่าน้องได้ศูนย์ไปนะครับ นั่นหมายความว่าเต็มสิบน้องได้ศูนย์ สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งทำไม่เป็นเลย แล้วเดามั่วหมดเลย ศูนย์ สาม A ศูนย์ สี่ A ศูนย์ ห้า A ศูนย์ หก A คนนี้โชคดีได้ตรงนี้ห้าคะแนน แต่การที่เราเดามั่วหมดเลยเนี่ย มันก็ลบอีกเท่าไหร่ เก้า สี่ รวมเป็นลบสี่ เขาก็ปรับเหลืออะไรอยู่ดี ศูนย์ ดังนั้นสมมุติว่าเรารู้ว่า สาม เอ เนี่ยชัวร์ ศูนย์ สาม เอ ตอบแค่นี้เลย น้องจะได้ห้าคะแนน ที่เหลือน้องไม่ชัวร์ น้องก็ไม่ต้องตอบ สทศบอกว่าอะไร บอกว่าถ้าไม่มั่นใจเราอย่าเดา นึกออกไหมอ่ะเรามาดูข้อหนึ่งบ้าง ข้อหนึ่งเขาตอบ ศูนย์ สอง เอ ใช่ไหม ดูตัวอย่างนะ สมมุติว่าเด็กคนนี้ ศูนย์ สอง เอ เขาตอบเป็น ศูนย์ สอง เอ คนนี้ก็ complete ครับ เต็มห้าเขาก็ได้ห้าคะแนนเต็มๆ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมีอะไรเพิ่มอีกไหม เขาก็เลยลองเดาดู ว่าน่าจะมี ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ สี่ เอ ด้วย นั่นหมายความว่าครั้งนี้เขาติดลบ สาม ลบ สาม รวมเป็นลบ หนึ่ง ใช่ไหม ซึ่งสทศบอกว่ามันเหลือเท่าไหร่ ศูนย์ นี่แหละ นี่คือวิธีการคิดคะแนนนะครับ แล้วถ้าเราตอบไม่ครบล่ะ ก็เหมือนกัน ถ้าเราตอบไม่ครบ อ่ะ มาดูข้อนี้บ้าง ข้อ ศูนย์ ห้า ดี ศูนย์ หก ดี ศูนย์ เจ็ด ดี ตรงนี้ ถ้าน้องตอบไปแค่ ศูนย์ ห้า ดี ศูนย์ หก ดี น้องก็ได้เท่าไหร่ครับ สิบ คะแนน จากคะแนนเต็มตรงนี้มันควรจะเป็น สิบห้า คะแนน ห้า บวก ห้า บวก ห้า น้องได้แค่ สิบ แต่ถ้าน้องตอบ ศูนย์ เจ็ด ดี ศูนย์ แปด ดี ตอบเกิน น้องจะได้ ห้า บวก ห้า บวก ห้า ลบ สาม นั่นก็หมายความว่าน้องจะได้แค่ สิบสอง คะแนนนะครับ